วิธีแก้ไขประตูบานเลื่อนขูดรางล่างแบบนี้นะครับ คลิปนี้ผมก็อยู่ที่แม่กำปองนะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ห่างไกลจากช่างกระจกอลูมิเนียมนะครับ เสียงประตูก็ขูดแบบนี้เลยครับ เสาเกี่ยวมันไม่เกี่ยวกันนะครับ บางทีประตูมันก็จะหลุดออกจากกันนะครับ เราก็จะใช้สิ่วหน้าแบนๆเนี่ยงัดเขี้ยวเสาเกี่ยวออกมานะครับหลังจากนั้นก็ให้ตัวบานเลื่อนกับตัวบานตายเนี่ยให้มันค่อมกันเหมือนเดิมนะครับทีนี้ดูปัญหาต่อไปนะครับ แสงข้างบนมันไม่รอดนะครับ แต่แสงข้างล่างมันรอด ประตูจริงๆแล้วเวลาปิดเนี่ยแสงมันต้องเสมอกันนะครับ ผมก็ใช้ไม้ช่วยตบเอานะครับ และหลังจากนั้นนะครับมันจะมีรูข้างล่างอยู่ครับ อันนี้คือรูตั้งล้อนะครับ เราก็เอาสกุไลแฉกนะครับ หรือไขควงแฉกเนี่ยนะครับ ขันตั้งล้อขึ้นไปครับ แล้วล้อที่เสาหน้าเนี่ยมันก็ยกขึ้น พอยกขึ้นเสร็จนะครับ แสงที่มันลอดข้างล่างเนี่ยมันก็จะมาชิดนะครับ ประตูระหว่างสองบานครับ บานแบบแหวกกลางเนาะ แสงข้างบนกับข้างล่างก็จะเสมอกันนะครับ อ้าว เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ